ซินแสตั้งเจ้าแม่กวนอิมทิศไหนรวย
ฟังไว้เลยนะคะ บ้านใครมีเจ้าแม่กวนอิมอยากจะจัดฮวงจุ้ยให้เฮงปัง ให้ตั้งเจ้าแม่กวนอิมในสี่ทิศนี้ แล้วท่านจะรุ่งเรืองราบรื่นนะคะ ทิศแรกเลยนะคะ คือทิศตะวันออกคือทิศของธาตุไม้นะคะ ทิศของธาตุไม้คือทิศแห่งความเมตตา ทิศแห่งความเรียนรู้นะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมหรือหิ้งพระนะคะ สามารถจัดฮวงจุ้ยหรือตั้งพระโพธิสัตว์ที่ทิศตะวันออกได้ค่ะ อีกทิศหนึ่งนะคะ คือทิศแห่งเทพเซียนนะคะ หรือทิศแห่งประตูมังกร ทิศนี้นะคะ เป็นทิศแห่งนักปราชญ์ด้วยก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ สามารถจะตั้งองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมและเหล่าเทพเซียนบนสวงสวรรค์ได้ทั้งสิ้น จะทำให้คุณเฮงปัง คุณอย่าลืมนะคะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้คือทิศประตูมังกร และทิศนี้ในพระราชวังปักกิ่งหรือจื่อจิ้นเฉิง เรียกว่าประตูเฉียนไฉเหมินหรือประตูมหาโภคทรัพย์ ถ้าคุณอยากจะตั้งเจ้าแม่กวนอิมแล้วนะคะ ให้คุณเนี่ยได้รับพลังงานของเทพเซียน แล้วมีชื่อพ้องมงคลกับพระราชวังต้องห้ามหรือจื่อจิ้นเฉิง ตำแหน่งของทิศตะวันออกเฉียงใต้คือประตูแห่งมหาโภคทรัพย์ เหมาะกับการตั้งเทพเซียนที่สุด แต่ก็ยังมีอีกสองทิศนะคะ ที่เป็นทิศเกี่ยวข้องกับประตูฟ้าดินหรือประตูสวรรค์ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยในตำราฉีเหมินนะคะ ยังบ่งบอกว่าเป็นประตูไข่เหมินหรือประตูสวรรค์ที่เทพเซียนจะปกครองรักษา นั่นก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ย ถ้าใครศึกษาในวิชาฉีเหมินตุ้นเจียนะคะ หรือแปดค่ายกลพยุหคีรีเนี่ย ของท่าน จูเก๋อเรียงนะคะ กับองค์พระแม่จิ๋วเทียน ทิศเนี้ยเขาบอกว่าเป็นประทิศ เป็นทิศแห่งฟ้านะคะ เป็นทิศแห่งสวงสวรรค์ เป็นทิศที่สถิตของเง็กเซียนฮ่องเต้ ถ้าท่านตั้งเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย ณ ทิศนี้ก็มีโอกาสที่จะปังได้ และอีกทิศหนึ่งนะคะ เป็นทิศของเทพสตรี ทิศของความเป็นเมีย ทิศของความเป็นแม่ ทิศของความเป็นครู นั่นก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศแห่งเทพสตรี ทิศของความเป็นแม่ ทิศของความเป็นเมีย สามารถตั้งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ดอกไม้สีทองนะคะ หรือเรียกว่ากำฟ้าเหลืองๆก็ตั้งได้เช่นกัน หรือองค์พระแม่จิ๋วเทียนเสวียหนีองค์หมาโจ้นะคะ ก็สามารถตั้งใกล้ๆองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมได้ ก็จะทำให้ท่านเฮงปังค่ะ อย่าลืมนะคะ สี่ทิศนี้คือสี่ทิศที่ตั้งเทพเซียนรวมถึงพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วเนี่ยนะคะ ท่านจะปังเป็นที่สุด ยังไงก็ขออวยพรทุกคนทุกท่าน เฮงเฮงปังปังมั่งคั่งร่ำรวย นะโมกวนซีอิมผูซาค่ะ